สวัสดีครับพี่น้องกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผม พี่น้องกับช่องสวตัวเล็กเล่าเรื่องนะพี่น้องวันนี้เราอยู่ในซีรีส์ที่ว่าด้วย A ถึง Z A ถึง Z ของ บุคคลสำคัญในพระคัมภีร์นะพี่น้อง วันนี้เรามาถึง คนที่สอง นะฮะ สัปดาห์ที่แล้วได้เล่าไปแล้วเกี่ยวกับ อาโรนใช่ไหมครับพี่น้อง วันนี้ มาถึง คนที่สองของ ที่ว่าด้วยซีรีส์ ที่ว่าด้วย A ถึง Z พี่น้อง มีชื่อว่าอะไรนะฮะ และก็เป็นใครนะพี่น้อง วันนี้ที่ ผมจะมาเล่า เรื่องของ คนคนนี้มีชื่อว่า อาเบดาเนโกหรืออาเบเนโกนะพี่น้อง โอเคก่อนที่เราจะเล่าเรื่องเราจะอธิษฐานด้วยกันสักครู่นะพี่น้องฝากไว้กับพระเจ้า พระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดนางข้าพระองค์สำหรับการเล่าเรื่อง ของอาเบเนโกสำหรับในครั้งนี้เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อ คนที่สนใจอยากจะศึกษา พระวจนะของพระองค์ศึกษาประวัติศาสตร์ของพระองค์ บุคคลสำคัญในพระคัมภีร์เดิมข้าแต่พระเจ้าโปรดช่วยเหลือ ทั้งข้าพระองค์และผู้ฟังทุกคนที่จะเข้าใจพระวจนะของพระองค์ และเมื่อเราฟังแล้วเราจะได้รับ ความเชื่อใหม่ๆสิ่งใหม่ๆในชีวิตของเรา และยิ่งกว่านั้นเมื่อเราฟังแล้วเราจะได้เห็นถึง ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าพระเจ้าขอบคุณพระองค์ ขอฝากเวลาต่อไปนี้กับพระองค์ขอที่ทางกราบทูลในพระนามขององค์ พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้อง เราซึ่งเป็นคริสเตียนเราจะทำอะไรจะมีการอธิษฐานขอการสนางจากพระเจ้านะพี่น้อง โอเควันนี้ คนที่พอจะมาเล่าเรื่องของ คนคนนี้มีชื่อว่าอาเบดเนโกนะฮะ สะกดว่า A B E แล้วก็ D N E G O นะพี่น้อง น่าจะอ่านว่าอาเบดเนโกนะแต่ว่าเรามักจะอ่าน ว่า อาเบเนโกนะฮะมันง่ายดีนะพี่น้อง โอเค อาเบดเนโกคือใครนะฮะพี่น้องมาจากไหนมันสำคัญยังไงมีบทบาทอะไรบ้างในพระคัมภีร์นะฮะ อาเบดเนโก ก็คือเป็นเพื่อนคนหนึ่งในสามคนของดาเนียลเอานี่ดีกว่าเพราะว่า ดาเนียลนี่ มีคนรู้จักเยอะใช่ไหมพี่น้อง อาเบดเนโกก็เป็นคนหนึ่งในสามของเพื่อนของดาเนียลนะฮะ อาเบดเนโกถ้าเรา เข้าไปดูชื่อของอาเบดเนโกเนี่ยอาเบดเนโกเนี่ย ก็ที่เขาจะได้ชื่อว่าอาเบดเนโกนะฮะ ชื่อเดิมของเขามีชื่อว่า อาซาริยานะฮะพี่น้อง อาซาริยา คนละคนกันกับกษัตริย์ของยูดาห์นะกษัตริย์ของยูดาห์องค์ที่9ก็ชื่ออาซาริยาหรืออุซียานะแต่ว่า ชื่อเดิมของอาเบเนโก คนนี้นะที่เป็นเพื่อนของดาเนียลเนี่ย ชื่อเดิมของเขาก็คือ อาซาริยาเหมือนกันฮะ อาซาริยาหมายถึงอะไรชื่อของคำว่าอาซาริยาเนี่ยหมายถึงอะไรนะฮะ อาซาริยาหมายถึง หมายความว่าอะไรนะฮะไม่ใช่หมายถึงนะหมายความว่าอะไรก็คือหมายความว่าพระยาเวห์ทรงช่วยเหลือ นะฮะ พระยาเวห์ทรงช่วยเหลือ พออาเบดเนโกนะฮะอาเบเนโกเนี่ย ถูกกวาดต้องมาจากยูดาห์มายังบาบิโลนเนี่ย พวกกษัตริย์ของ บาบิโลน ก็คือเนบูคัดเนสซาร์นะฮะ เขาก็ได้ตั้งชื่อใหม่ให้กับ เด็กๆเหล่านี้นะฮะ โอเคผมจะไม่เอาเพื่อนของอาเบเนโกอีก2คนนะเพราะว่าผมคิดว่า ชื่อของอีก2คนน่าจะต้องเล่าต่างหากใน โอกาสถัดไปนะพี่น้องเพราะฉะนั้น ผมจะเอาแค่นี้นะฮะ จากที่ อาเบเนโกเนี่ยมีชื่อว่าอาซาริยาเนี่ยฮะ พอมาอยู่ในบาบิโลนนะฮะ คน ของเนบูคัดเนสซาร์ก็เปลี่ยนชื่อนะฮะเขาให้เป็น อาเบดเนโกนั่นแหละพี่น้อง ที่เราเรียกกันอยู่ แล้วก็คำว่า อาเบ เนโกหรือเนโกเนี่ย มันมีความหมายของทางของคนบาบิโลนด้วยนะฮะ มันมีความหมายว่าไงมันหมายความว่ายังไงก็คือ คำว่าเนโกหรืออาเบดเนโกเนี่ยหมายถึงเทพแห่งปัญญานะฮะ หมายถึงเทพแห่งปัญญาหรือดาวประจำรุ่งนะฮะ อันนี้คือสิ่งที่ คนสมัยก่อนเนี่ยเขาน่าจะนิยมใช้กันนะพี่น้องเพราะว่า ชื่อของแต่ละคนเนี่ยพอมาอยู่ในอาณาจักรของ บาบิโลนก็ถูกเปลี่ยนหมดเลย แม้กระทั่งดาเนียลนะดาเนียลก็ถูกเปลี่ยนนะแล้วก็ซารักก็ถูกเปลี่ยนเมซาก็ถูกเปลี่ยนนะไอ้ชื่อพวกเนี้ยถูกเปลี่ยนมาแล้วไม่ใช่ชื่อเดิมนะพี่น้องโอเคไอ้พวกนั้นผมคิดว่าโอกาสหน้าน่าจะมีเล่า ให้เราฟังกันฮะ โอเคถ้าเราดูชื่อของคำว่าอาเบเนโกเนี่ยเราก็จะเห็นครั้งแรกจากพระธรรมดาเนียลนะ บทที่1ข้อที่6และ7นะฮะ บทที่1ข้อที่6และ7ของพระธรรมดาเนียลบอกว่าไง ในกลุ่มชายหนุ่มเหล่านั้นมีบางคนมาจากยูดาห์ ได้แก่ดาเนียลก็คือที่พูดไปนะ ฮานายามิชาเอล และอาซาริยา อันนี้คือ 4 คนที่มา จาก ยูดาห์นะที่ถูกกวาดต้องมานะ หัวหน้ากรมวานตั้งชื่อใหม่ให้พวกเขาดานี้นะฮะดาเนีย เนี่ย เป็น เบียวเทซัสซา อันนี้คือเราต้องรู้นะพี่น้องชื่อนี้เพราะว่า สามคำ เหมือนกันแล้วก็ ฮานันยาเนี่ย มีชื่อว่าซารักนะ ซารัก และมิชาเอลมีชื่อว่าเมซัก แล้วก็ อาซาริยาคนนี้แหละที่ผมจะมาเล่าวันนี้ มีชื่อว่าอาเบดเนโก พวกเขาถูกเปลี่ยนชื่อหมดเลย ตามเทพเจ้านะฮะ ตามเทพแห่งของ คนบาบิโลนว่าไงพี่น้อง และก็เรื่องของ อาเบดาเนโกหรือ อาเบเนโกมันคืออะไรเรื่องราวของเบเนโกอาเบดาเนโกเนี่ยเราสามารถดู ได้จากที่ไหนบ้างก็ ไปดูได้ในบทที่3ของพระธรรมดาเนียลบทที่3ข้อที่1ถึง30นะฮะ บอกว่ายังไง เราอ่านดูเลยพี่น้องวันนี้อ่านให้ฟังเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ สิ่งที่กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ ได้ทรงกระทำ หัวข้อใหญ่ๆของพระคัมภีร์ตอนนี้ บอกว่า เทวรูปทองคำ และเตาไฟที่ร้อนแรงมันเป็นอย่างไรพี่น้องเราจะไปดูด้วยกัน พระคัมภีร์บอกว่าเนบูคัดเนสซาร์ได้ทรงสร้างเทวรูปทองคำสูง60ศอกพี่น้อง โหใหญ่นะ สูง60ศอกกว้าง6ศอก ใหญ่นะพี่น้อง ตั้งไว้ที่ราช ดูราในมณฑลบาบิโลนและส่งให้เรียก เสนาบดีข้าหลวงภาค ผู้ว่าการราชมนตรี คุณคลังผู้พิพากษาตุลาการ เจ้าหน้าที่ของทุกมณฑลมาชุมนุมกันเพื่อร่วมงานเฉลิมฉลองเทวรูปซึ่ง เนบูคัดเนสซาร์ได้สถาปนาขึ้น ให้พวกเขามาเฉลิมฉลองมายืนอยู่ต่อหน้าเทวรูปที่กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์สร้างขึ้น แล้วประกาศออกไปว่า ให้ทุกคนนะฮะถ้าได้ยินเสีย คลุย เสียพิณ เสียพิณเขาคู่เสียพิณใหญ่เสียปีเสียงดนตรีทุกชนิดเนี่ย ให้ทุกคนเนี่ยหมอบกราบลงทองคำซึ่งกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ได้ทรงสร้างขึ้น และบอกต่อไปว่าถ้าผู้ใดก็ตามที่ไม่ยอมกราบลงนมัสการ จะถูกโยนเข้าไปในเตาไฟที่ลุกโชนทันทีพี่น้อง โอเคทีนี้ พอกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ประกาศออกไป ก็ถึงเวลาแล้วนะที่ จะมีการเฉลิมฉลองกันนะ ก็มีการเป่าเสีย เขาสากขลุ่ยพิณพิณเขาคู่พิณใหญ่และเสียแตรทุกชนิดพอเสียต่างๆนานาทุกชนิด ดังออกมา ทุกคนก็กราบนมัสการเทวรูปทองคำที่กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ได้ทรงสร้างขึ้น นะพี่น้อง แต่ในครั้งนั้นพระคัมภีร์บอกว่า มีโหราจารย์บางคนมาทูลฟ้องกษัตริย์เรื่องราว ของชาวยิวเอาแล้วชาวยิวก็คือคน เพื่อของดาเนียล3คนซารักเมซักและอเบดเนโกนี่แหละพี่น้อง เขามาฟ้องว่า ฝ่าพระบาททรงประกาศพระราชกฤษฎีกาว่าทุกคนที่ได้ยินเสียเขาสาบขลุ่ยพิณพิณเขาคู่พิณใหญ่ ปี่และเสียดนตรีทุกชนิด ให้หมอบกราบลงนมัสการเทวรูปทองคำนะฮะ ผู้ใดไม่ยอมหมอบกราบลงนมัสการจะถูกโยนเข้าไปในเตาไฟที่ลุกโชนทันที แต่นะฮะพวกโหเนี่ยมาฟ้องว่ามีพวกยิวบางคนคือนะฮะซารัก เมซักและอาเบดเนโก ฝ่าฝืน ฝ่าพระบาท ที่ฝ่าพระบาทได้ทรงแต่ตั้งให้ดูแลมณฑลบาบิโลนนั้นพวกเขาไม่ยอมทำตาม พระบัญชา นะเขาเหล่านั้นไม่กราบไหว้เทพเจ้าต่างๆของฝ่าพระบาทและไม่ยอมนมัสการเทวรูปทองคำซึ่ง ฝ่าพระบาททรงสร้างขึ้น เอาละสิพี่น้อง มีคนมาบอกว่าโอ้โห มี3คนนะ ที่ไม่ยอมกลับนมัสการเทวรูปทองคำของฝ่าพระบาทก็คือของกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์พอกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ทรงได้ยินคำ เช่นนี้ เป็นยังไงในฐานะเป็นกษัตริย์คำสั่งต้องเป็นคำสั่งใช่ไหมพี่น้อง คำสั่งต้องเด็ดขาดทุกคนที่ได้ยินได้ฟังต้อง อะไรกระทำตาม นะฮะต้องปฏิบัติตาม เพราะเป็นคำสั่งของพระราชา พอพระราชาได้ยินคำว่าไม่มี มันมีพวกยิวบางคนไม่ได้กราบนมัสการเนบูคัดเนสซาร์ก็พระคัมภีร์บอกว่าโกรธยิ่งนักตรัสสั่งให้ซารักเมซักและอาเบดเนโกเนี่ยเข้าเฝ้า นะ และตรัสกับพวกเขาว่า ซารักเมซักอาเบดเนโกจริงหรือที่พวกเจ้าไม่ยอมปรนนิบัติเทพเจ้าของเรา หรือนมัสการเทวรูปทองคำซึ่งเราได้สร้างขึ้น บัดนี้ นะบอกว่าหากพวกเจ้าได้ยินเสียเขาสักขลุ่ยพิณพิณเขาคู่พิณใหญ่ปี่และเสียงดนตรีทุกชนิดแล้ว ถ้าพวกเจ้าพร้อมที่จะเหมาะนมัสการเทวรูปที่เราได้สร้างขึ้นก็ดีแต่นะ หากพวกเจ้าไม่นมัสการ จะถูกโยนเข้าไปในเตาไฟที่ ลุกโชนทันที แล้วเทพพระเจ้าองค์ใดเล่าจะสามารถช่วยพวกเจ้าให้พ้นจากมือของเราได้ อันนี้คือ กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์เรียกซารักเมซักอาเบดเนโกมาแล้วก็บอกเลย พระเจ้าหากได้ยินแล้วก็รีบกลับนมัสการเสีย ซะเพราะไม่อย่างนั้นแล้วจะมีใครจะช่วยพวกเจ้า ออก ไปจากมือของเราได้เราจะจับพระเจ้าโยนเข้าไปในเตาไฟ พอกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ออกคำสั่งอย่างนี้นะฮะ ซารักเมซักอาเบดเนโกบอกว่ายังไง ซารักเมซักและอาเบดเนโกบอกว่า ข้าแต่เนบูคัดเนสซาร์นะ ข้าพระบาททั้งหลายไม่จำเป็นจะต้องทูลแก้ต่างให้ตนเองต่อฝ่าพระบาทในเรื่องนี้นะ หากข้าพระบาทถูกโยนเข้าไปในเตาไฟที่ลุกโชนข้าแต่กษัตริย์ พระเจ้าที่ฝ่าพระบาททั้งหลายปรนนิบัตินั้น จะทรง กอบกู้ และจะทรงช่วยกู้ข้าพระบาททั้งหลายให้พ้นจากเงื้อมือของพระหัตถ์ของฝ่าพระบาทได้ แต่ถึงแม้พระองค์ไม่ทรงช่วย ข้าแต่กษัตริย์ ก็ขอฝ่าพระบาททรงทราบเถิดว่าข้าพระบาทจะไม่ยอมปรนนิบัติ เทพเจ้าของฝ่าพระบาท หรือนมัสการเทวรูปทองคำซึ่งได้ทรงตั้งขึ้น เป็นอันขาดโอ้โหพี่น้อง โอ้โหพอได้ยินอย่างนี้ไปยังไงกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ก็ความโกรธก็พุ่งขึ้นไปเท่าตัวเลย โอ้โห เพราะว่าต่อหน้าต่อตากษัตริย์กล้าขาดคำแล้วยังไม่พอเนี่ยต่อตั้งต่อว่าด้วยนะฮะบอกว่าถึงแม้นะพระเจ้าไม่ช่วยนะ พวกเขาก็จะไม่ยอมกราบเด็ดขาด จะไม่ยอมกราบเทวรูปทองคำของ ฝ่าพระบาทนะโอ้โห เนบูคัดเนสซาร์ก็พิโรธยิ่งนักนะฮะแล้วก็ทำยังไง ก็เลยบอกว่าให้เอานะฮะ ซารักเมซักและอเบเนโกเนี่ย โยนเข้ามาในเตาไฟเลยพี่น้อง สั่งให้พวกข้าราชการจับมัดแล้วก็ โยน ซารักเมซากับอาเบดเนโกเข้าไปในเตาไฟเลย โยนเข้าไปในเตาไฟเป็นยังไงพระคัมภีร์บอกว่า พอพวกเขาจับ3คนเนี่ยโยนเข้าไปในเตาไฟแล้วเป็นยังไง พอโยนเข้าไปในเตาไฟกษัตริย์เนบูคัดเนซาร์ก็ดูนะ กษัตริย์ เนบูคัดเนซาร์พูดว่ายังไงพี่น้องเขาบอกว่า ดูสิเราเห็นสี่คนมาอยู่ในเตาไฟ พวกเขา ไม่ได้ถูกมักหรือเป็นอันตรายแต่อย่างใดนะฮะ และคนที่สี่นั้น ก็ดูเหมือนเทพบุตร นะที่จริงเขาโยนเข้าไป3คนใช่ไหม แต่ว่าที่เราเห็นตอนเนี้ย มันมี4คนน่ะ แล้วก็คนที่4ก็ไม่ใช่เหมือน มนุษย์แต่ว่าเหมือน เทพบุตรนะฮะ แล้วก็ เนบูคัดเนซาร์ก็พยายามเข้าไปใกล้ไอ้เตาไฟนั้นดูแต่ปรากฏว่าร้อนมากนะฮะ เข้าไปใกล้มาได้ แล้วก็ เนบูคัดเนซาร์ บอกว่ายังไง เนบูคัดเนซาร์บอกว่า ทรงเรียกร้องว่าซารักเมซาอาเบดเนโกผู้รับใช้ของพระเจ้าสูงสุดเอ๋ย จงออกมาเถอะ เพราะว่าเขาเห็นนะพี่น้องแต่ทั้งที่เขาโยนเข้าไปแล้ว ไฟก็ไหม้แบบร้อนแรงมากแต่ปรากฏว่า มันไม่ ไหม้อ่ะไม่ตายอ่ะคือมันเดินอยู่อ่ะ จะย้อนเข้าไปแค่3คนปรากฏว่ามี4คน เพราะฉะนั้นกษัตริย์ก็เลยเรียกออกมานะ เรียกให้ออกมาจากไฟที่ลุกไหม้อยู่นะ พระคัมภีร์ว่าดังนั้นซาระเมซาและอาเบดเนโกจึงออกมาจากไฟ บรรดาเสนาบดีนะพี่น้องอันนี้คือพยายามเลยนะที่เขาเห็นเหตุการณ์นะ บรรดาเสนาบดีข้าหลวงภาคผู้ว่าราชการ และ ราชมนตรีต่างๆมาหอมล้อมคนทั้งสาม มาหอมล้อมแล้วเป็นไงเขาบอกว่าเห็นว่าไฟไม่ได้ทำอันตรายพวกเขาเลย ผมก็ไม่ได้ไหม้ นะเส้นผมก็ไม่ได้ไหม้ แม้สักเส้น โอ้โห เสื้อผ้าก็ไม่ได้เผาไหม้ ไม่มีแม้แต่กลิ่นไหม้พี่น้อง โอ้พระเจ้ายิ่งใหญ่ขนาดไหนพี่น้องเราได้เห็นแล้วใช่ไหมพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่ขนาดไหน คือ มันเป็นไปไม่ได้อะคนคนหนึ่งจะตกเข้าไปในไฟแล้วก็ไม่ตายไม่ถูกไฟไหม้อะ เป็นไปได้ไหมพี่น้องพระคัมภีร์บอกว่าแม้แต่เส้นผมเส้นเดียวก็ไม่ไหม้เสื้อผ้าก็ปกติดีแล้วก็ นอกจากนั้น นะ พวกข้าหลวงข้าราชการนายกรัฐมนตรีคณะต่างๆ ก็เข้าไป ใกล้ ซารักะเมซากะเบเนโกปรากฏว่าแม้แต่กลิ่นความไฟก็ ยังไม่ติดตัวพวกเขาออกมาโอ้พี่น้อง อันนี้คือ สิ่งที่ ยิ่งใหญ่ ขนาดไหนพี่น้องคิดเอาเอง เพราะสิ่งนี้ไงพี่น้องผมก็เลยพยายามมาจากรายการเช่นนี้เพื่อที่จะมา เล่าเรื่องความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเนี่ยพี่น้อง คือพี่น้องเราติดตามพระเจ้าเนี่ยเรามารู้จักพระเจ้าเนี่ย ไม่มีอะไรเสียเปรียบเลย มีแต่ได้ก็ได้การติดตามพระเจ้าพี่น้องเพราะฉะนั้นเชิญชวนพี่น้องนะพี่น้องที่ยังไม่เชื่อพระเจ้าก็ลอง แสวงหาพระเจ้าของคริสเตียนดูนะพี่น้องเราสามารถแสวงหาพระเจ้าได้จากที่ไหนโอ้โหหนังสือพระคัมภีร์ของผมเล่มนี้เล่มใหญ่เหลือเกินนะพี่น้องที่จริงมีหลายเล่มนะโอเคมีเล่มนึงเดี๋ยวไปค้นหาในนี่ดีไหมในนี่มันจะเล่มไม่ค่อยใหญ่ เนี่ยพระคริสตธรรมคัมภีร์ ฉบับ1971นี่เราเข้าไปหาเราไปศึกษาดูในนี้ พระเจ้าองค์นี้สำแดงให้เราพร้อมที่จะสำแดงให้เรานะฮะได้รู้จักกับพระองค์ท่านแล้วก็ พระองค์จะเป็นพระเจ้าในชีวิตของเรา พระองค์จะเป็นพระเจ้าในชีวิตของเรา ที่พร้อมจะช่วยเหลือเราเมื่อเราตกทุกข์ได้ยากเมื่อเราตกอยู่ในสถานการณ์ที่คับขันในสถานการณ์ที่เราไม่อาจจะช่วยเหลือตัวเรา ได้ เพราะฉะนั้นพี่น้องการติดตามพระเจ้าเนี่ย เป็นสิ่งที่ ควรอย่างมากพี่น้อง ผมกล้าบอกพี่น้องพี่น้องลองคิดเอาเองก็ได้เอาลองคิดเอาเองว่ามีพระองค์ไหนที่สัญญาว่าจะช่วยเหลือเราในทุกๆสถานการณ์ได้ เมื่อคับขันในสถานการณ์ที่แบบ เกินที่เราจะช่วยเหลือตัวเองแล้ว นะพี่น้องที่นี่ที่เราได้เห็นที่นี่ก็คือว่า พอซาลักเมชักและอาเบดเนโกเนี่ยถูกโยนเข้าไปในไฟพระคัมภีร์บอกว่า แม้แต่ กลิ่นความไฟก็ไม่มีอำนาจ ที่จะ ติดออกมาในตัวของพวกเขาพี่น้องลองคิดดู นะพระเจ้าองค์นี้ยิ่งใหญ่ขนาดไหน เพราะฉะนั้นพี่น้อง การที่เราจะยอมรับ พระเจ้าพระเยซูคริสต์เจ้า เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ควรทำอย่างมากนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นพี่น้องคนไหนที่ยังไม่ได้ต้อนรับพระเจ้าเนี่ยผมว่ารีบๆตัดสินใจเพราะว่าเราไม่รู้วันเวลาของเรา มันจะยาวนานเท่าไหร่นะพี่น้อง เพราะฉะนั้น อยากจะเชิญชวนพี่น้องนะฮะ เรามาศึกษาเรื่องราวของพระเจ้าดูพี่น้อง พี่น้องจะไม่ผิดหวังนะฮะ ในการติดตามพระเจ้าอย่างแน่นอน เพราะว่าพระเจ้าทรง ให้คำมั่นสัญญากับเราหลายๆด้านหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในพระคัมภีร์ถ้าเราดูนะพี่น้องมีมากมาย ซึ่งเป็น พระคุณสองพระคุณนะพี่น้อง การทรงเลี้ยงดูก็จริงการทรงรักษาก็จริงการทรงที่อยู่ด้วยก็จริง พระคุณเนี่ยมันมีมากมายเหลือที่เราจะพรรณนาพี่น้อง โอเคก็อยากจะบอกให้ เราในต่อสุดท้ายนี้ว่า เรื่องของพระเจ้าเนี่ย เป็นเรื่องที่ สำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องรับเอาไว้ เพราะฉะนั้นพี่น้อง ขอให้พี่น้องเปิดใจนะฮะต้องรับพระเยซูคริสต์เจ้า พอกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์เห็นอย่างนี้ กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ทำยังไงพระคัมภีร์บอกต่อไปว่า เนบูคัดเนสซาร์จึงตรัสว่าขอสรรเสริญพระเจ้าของซารักเมซาและอเบดเนโก ผู้ทรงส่งทูตสวรรค์ของพระองค์มาช่วยผู้รับใช้ของพระองค์ พวกเขาไว้วางใจในพระเจ้า ละเมิดคำสั่งของกษัตริย์และยอมตายเสียดีกว่าจะยอมปรนนิบัตินมัสการ พระอื่น ใดเว้นแต่พระเจ้าของตน ฉะนั้นเราขอประกาศกฤษฎีกาว่า ไม่ว่า พลเมืองชาติใดภาษาใด กล่าววาจาล่วงเกินพระเจ้าของซารักเมซักและอาเบดเนโก จะถูกฝังเป็นท่อนๆพอ กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ได้เจอกับตนเองแล้วเนี่ย แกเนี่ยออกกฤษฎีกาเลยนะ บอกว่าใครที่ ผู้หมิ่นประมาทนะ ว่ากล่าวเกินนะฮะเหตุเรื่องของพระเจ้าของซารักเมซาเบดเนโก เขาจะฟังให้มันไปท่องๆเลย และบ้านเรือของเขาจะถูกพังทลายเป็นกองขยะโอ้โหพี่น้องลองคิดดู เพราะไม่มีเทพเจ้าอื่นใด สามารถช่วยได้ถึงเพียงนี้ อันนี้คือสิ่งที่ เราได้เห็น เพราะฉะนั้นพี่น้องอยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกคนนะที่เข้ามาดูเข้ามาชมช่องเนี้ย พี่น้อง ศึกษา พร้อมไปกับผมเลยนะติดตามไว้นะฮะ ไปศึกษาทุกๆเรื่องที่ผมเล่าพี่น้องจะได้รับพระพรอย่างมากและก็ พี่น้องจะเห็นพระเจ้าอย่างที่กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์เห็นอย่างแน่นอนพี่น้อง กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์เดิมทีแกก็มีพระของตนเองนะแต่พอแกมารู้จักกับ พระเจ้าของ ซารักเมซาเบดเนโก แกยอมรับเลยนะฮะไม่มีผู้ใดช่วยได้เช่นพระเจ้าองค์นี้แล้ว โอเคไหมพี่น้องสุดท้ายนี้เราจะมาขอพระพรกับพระเจ้าอวยพรเราก่อนที่จะจบนะพี่น้องอีกครั้งหนึ่งโดยการอธิษฐาน พระเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับเย็นวันนี้ที่ข้าพระองค์ได้มีโอกาสเข้ามาเล่าเรื่องของอาเบดเนโกกับเพื่อนๆของเขาอีกสองคนที่เราได้เห็นว่าพวกเขานั้นเมื่อมีความไว้วางใจในพระเจ้า เขาสามารถรอดพ้นจากภัยอันตรายที่ใหญ่หลวงเกินที่มนุษย์คนใดคนหนึ่งจะสามารถช่วยเหลือได้ ขอบพระคุณพระเจ้า พระเจ้าอวยพรข้าพระองค์ต่อไป และอวยพรทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามาฟังด้วย ขอบคุณพระองค์ขออธิษฐานกราบทูลในพระนามขององค์พระคริสต์เจ้า อาเมน พระเจ้าอวยพรทุกคนครับพี่น้อง